Hello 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel วันนี้ก็มาพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอาร์ตก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับค่าเทอมมมสนะครับทาง 18 คณะ 2 วิทยาลัยนะครับ ว่าจะมีค่าเทอมเท่าไหร่ แล้วก็หลักสูตรแต่ละหลักสูตรจะแพงมากน้อยแค่ไหน ค่าเทอมนี้ก็คือ 1 ปีการศึกษาเขาจะมี 2 เทอมใช่ไหม ถ้าเป็นซัมเมอร์นะว่าไม่ช่วงนี้คือหลังๆเนี้ยเขาปรับแล้วก็คือหลังจากรหัส 62 นี้ก็คือปรับให้แบบเป็นการลงเรียนแบบเหมาจ่ายก็คือจะลงเท่าไหร่ก็ต้องเสีย ค่าเทอมทั้งหมดเท่านั้น แต่ก่อนนี้คือจะแบบลงตามหน่วยกิตใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือถ้าลงเท่าไหร่ก็ต้องเสีย 18,000 เลย ถ้าเป็นซัมเมอร์ก็จะ หากลง เรียนนะครับ ก็จะเสียครึ่งหนึ่งของค่าเทอมคือ 50% ของ สมมุติค่าเทอมปกติ 18,000 ซัมเมอร์ก็จะเสีย 9,000 นะครับ โอเคนะ โอเคนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมา พูดเรื่องค่าเทอมของ ทั้ง 20 คณะก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มจากคณะแพทย์เลยนะครับ คณะแพทย์ก็จะค่าเทอม 20,000 บาทนะครับ ยกเว้นแพทยศาสตร์หลักสูตร 6 ปีนะครับ ค่าเทอม 40,000 บาทนะครับ แล้วก็มาที่คณะเภสัชนะครับ เภสัชค่าเทอม 32,500 บาท พยาบาล 31,000 บาทนะครับ คณะสาธารณสุข ก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ยกเว้น อะไรนะเขาเรียกว่าสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ จะอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ทั้งหมดก็จะราคาเดียวเลยนะครับ 15,000 บาทนะครับ คณะเทคโนนะครับ ทั้งหมดเหมือนกัน 15,000 บาทนะครับ คณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ หลักสูตร 6 ปี ค่าเทอมเทอมละ 25,000 บาทนะครับ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับ 15,000 บาท ยกเว้น วิชาวทบนะครับ สิ่งแวดล้อมศึกษานะครับ 12,000 นะครับ วิทยาการจัดการหรือ IT นะครับ ค่าเทอมจะอยู่ที่ ก็มีราคาหลากหลายนะครับ ก็จะมี 13,500 15,000 แล้วก็ 13,000 เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังทีละ สาขาเลยนะครับ สารสนเทศศาสตร์นะครับ 13,000 13,500 บาท เทคโนโลยีสารสนเทศ 13,500 บาท วิทยาการคอมพิวเตอร์ 15,000 บาทนะครับ สื่อนฤมิตนะครับ 13,500 บาท ภูมิสารสนสาร เอามันอ่านว่าอะไรภูมิสารสนเทศ 13,500 บาทนะครับ แล้วก็นิเทศศาสตร์ 13,000 บาทนะครับ คณะวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมนะครับ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ คณะสถาปัตย์นะครับ สถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนฤมิตศิลป์นะครับ จะอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะ5หลักสูตร 5 ปีหรือหลักสูตร 4 ปีนะครับ แล้วก็มาถึงคณะการบัญชีและการจัดการคณะของเราเองนะคะคณะนี้ก็ค่าเทอมจะอยู่ที่ 18,000 บาททุกสาขานะครับ ยกเว้นธุรกิจระหว่างประเทศหลักสูตรนานาชาตินะครับ จะอยู่ที่เทอมละ 45,000 บาทนะครับ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับ ก็จะอยู่ 18,000 บาทเช่นกันนะครับ ยกเว้นการหลักสูตรการท่องเที่ยวหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับ เทอมละ 35,000 บาทนะครับ แล้วก็คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ โอ้ อันนี้ก็มีหลายราคานะครับ มีหลายราคานะครับ เดี๋ยวจะไล่แบบ ละเอียดแล้วก็แบบยาวๆเลยนะครับ ก็จะมีแบบ มนุษย์ไทย 11,000 บาท ภาษาเพื่อ การสร้างสื่อสาร 11,000 บาท ภาษา มนุษย์อิงนะครับ12,000 บาท ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนานาชาติหลักสูตรนานาชาตินะครับ เทอมละ 25,000 บาท ภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับ 15,000 บาท ภาษาจีน 12,000 ภาษาญี่ปุ่น 12,000 ภาษาฝรั่งเศส 12,000และหลักสูตรประวัติศาสตร์ 11,000 บาทนะครับ การพัฒนาชุมชนและสังคม 11,000 บาท ภูมิศาสตร์พัฒนาและการจัดการทรัพยากร 12,000 นะครับ ภาษาเกาหลี 12,000 ภาษาเขมร ภาษาลาว ภาษาเวียดนาม 11,000 บาทนะครับ โอ้ แล้วก็มาถึงวิทยาการเมืองการปกครองนะครับ จะอยู่ที่ทั้งหมดหลักสูตรทั้งหมดก็จะอยู่ราคาเดียวกันนะครับ เทอมละ 13,000 บาทนะครับ คณะศึกษาศาสตร์นะครับ ราคาเดียวเหมือนกันหมดทุกเอกนะครับ ก็คือ 13,000 บาทนะครับ โอ้ ราคาถูกกว่าคณะบัญชีอีกเลย <laughs> แล้วก็มาถึงคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ทุกหลักสูตรก็จะอยู่ที่ราคา 15,000 บาท วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ 15,000 บาท คณะ วัฒนธรรมศาสตร์นะครับ 12,000นะครับ และก็คณะสุดท้ายคณะนิติศาสตร์นะครับ 13,000 บาทนะครับ ก็นี่แหละครับก็เป็นค่าเทอมนะครับของแต่ละคณะแต่ละวิทยาลัยนะครับ ก็ อาจก็สรุปเกริ่นให้คร่าวๆนะครับ หรือใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ละเอียดกว่านี้ก็สามารถกดคลิกลิงก์ข้างล่างนะคะเดี๋ยวอาจแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับคนที่แบบว่ามีงบน้อยมีเงินน้อยนะครับ
ก็
ก็สามารถที่จะกู้ยืมกลอ กยศได้นะครับ หรือบางคณะก็จะมีโครงการมีทุนอะไรให้นักศึกษาได้แบบว่า ได้รับทุนต่างๆนะครับ ก็สามารถไป ศึกษาเกี่ยวกับการกู้ยืมกยศกลอหรือว่าการคัดเลือกสรรหาเกี่ยวกับกองทุนของแต่ละคณะนะครับ เขาก็จะมีการสนับสนุนทุนต่างๆให้กับนิสิตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับสำหรับค่าเทอมทั้ง 18 คณะ 2 วิทยาลัยนะครับของมมสนะครับ ก็มียังไงก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องอาร์ตด้วยนะคะ ยังไงใครสงสัยก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ